มีอะไรคะ ผัดกะเพราเนื้อ
บัตรคิวเลขที่หกค่ะ
เอาหอยลายกับผัดไอ หมูอะค่ะ
หอยลายกากหมู
ไม่ผัดหอย
กะเพราหมู หอยลายกะเพราหมู
อยู่ที่เจ็ดค่ะ มีอะไรคะ ผัดหัวหมูอย่างเดียว
อะไรผัดหัว เออเออเอาผัก
เท่าไหร่คะ
ก็มันเนี่ยมันก็เหมือนกันเนี่ยมาดูเหมือนกันเลยนะต่างกันที่ตับกับหมู
สองอย่างหกสิบค่ะ
มันมีมันเอา
เออเออเอาตับเอาตับสองอย่างแล้วอะไรอีกแอน แล้วอีกสองอย่าง
สามสิบค่ะ
สามถั่วลันเตา เอาไก่ไก่ไก่เพื่อเป็นสี่อย่าง
น้ำทอดค่ะ อยู่ที่แปดค่ะ
นี้ เมนูใส่ถุงกลับบ้านนี้ปลาตัวเท่าไหร่
ของใครที่แปดคะ
คะ
คิวที่แปด
ของหนูของหนูเก้าค่ะ
อันนี้สิบเอ็ด
แปดไม่มีเก้ามาเลยจ้ะ
เอ่อปลาตัวเท่าไหร่คะ
ปลาราดพริกหกสิบ
เอาตัวหนึ่ง
ขอบัตรคิวค่ะ
อ๋อโทษค่ะ แล้วก็เอา ผัดปลาดุกค่ะผัดเนี่ยค่ะ
บัตรคิวเลขที่สิบค่ะ
ปลาดุกปลาราดพริกแล้วมีอะไรอีกคะ
เอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
หมูปลาอะไรจ้ะ
มีปลาดุก
อย่างแอนเรื่องปัญหา
มีปลาดุกแล้ว ข้างหลัง เอาผัดวุ้นเส้นก็ได้ค่ะ
เอาไปออกไปแต่กินที่หา
ข้าวเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้อยู่เพชรเกษมสี่สิบสอง
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ หมูป่า
โทษค่ะ
รอข้างนอกเลยก็ได้
ได้ค่ะ
ตรงนี้ที่มันแคบ
โอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
สามอย่างนะคะ
ได้จ้ะสามอย่าง
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนมีแบงค์ร้อยไหม ขอบคุณค่ะ
หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ข้าวไก่